ครับเรามาดูในส่วนอของการ สร้างบทเรียนด้วยโปรแกรม Authorware ต่อนะครับ คราวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเวทนะครับมาวางไว้ใต้ Display ของยินดีต้อนรับนะครับแล้วดับเบิลคลิก ลงมาดูที่แถบเครื่องมือด้านล่างนะครับที่เป็น Property นะครับ จะเห็นว่าอาจจะมีการติ๊กเครื่องหมายถูกเอาไว้นะครับคราวนี้ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกออก ให้หมดก่อนนะครับ ผมจะกำหนด time limit เนี่ยเป็น สาม แล้วคลิก show countdown นะครับหมายถึงอาจจะเป็นนาฬิกานับถอยหลัง สาม วินาที แล้วก็จะมีนาฬิกาโชว์แบบนี้ขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับ อันดับต่อไปเอายางลบมาวางนะครับ ในส่วนนี้ผมไม่ตั้งชื่อเพราะว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ของ erase อยู่แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ยางลบนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ให้เราดับเบิลคลิกตัวยินดีต้อนรับตัวสุดท้ายขึ้นมาก่อน แล้วก็ปิดออกไปเลยนะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมเนี่ยจดจำหน้าสุดท้ายที่เราต้องการลบ นะครับ ผมจะดับเบิลคลิกยางลบใหม่ จากนั้นจะคลิกที่คำว่ายินดีต้อนรับ นะครับ ตัวนี้ออกหนึ่งที อันนี้ก็จะถูกลบออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ผมจะเอาตัวที่ชื่อว่า interaction มาวาง จากนั้นผมจะตั้งชื่อว่าเมนู นะครับ เอาตัว map ไปวางไว้ด้านขวานะครับ ในส่วนนี้ response type ผมจะเลือกเป็น hotspot แล้วกดโอเค ในส่วนของ map ตัวแรกผมจะตั้งชื่อว่าแผนการสอน นะครับ ผมจะแมปไปไว้อีกนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเนื้อหา เอาแมปตัวที่สามไปไว้อีกนะครับ จะตั้งชื่อว่าแบบทดสอบ เอาแมปตัวที่สี่ไปวางนะครับ ตั้งชื่อว่า ผู้สอน แล้วก็เอาแมป ตัวที่ห้าไปวางนะครับ จะตั้งชื่อว่า ออกจากบทเรียน นะครับ คราวนี้เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัว interaction ที่ชื่อว่าเมนูก่อนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาเราจะเจอ ตัว hotspot ที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ คราวนี้ผมจะทำการพิมพ์นะครับ เข้าไปตรงด้านบนนะครับ บอกว่า คอมพิวเตอร์ช่วยสอน เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สมมุติว่า ยังไม่กำหนดชื่อเรื่องนะครับ ละไว้ก่อน จากนั้นก็คลิกที่ตัว pointer แล้วย้ายตำแหน่งนะครับ เลือกสีที่เราต้องการ ส่วนต่อไปนะครับเราก็จะพิมพ์นะครับหัวข้อตามที่เรากำหนดเอาไว้ทั้งหมดห้าหัวข้อนี้นะครับ ผมจะแยกพิมพ์ทีละบรรทัดเลยนะครับ คลิก pointer เพื่อจัดตำแหน่ง ให้ดูเหมาะสมและสวยงาม นะครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะ คลิกเอาตัว hotspot นะครับที่เราทำไว้เนี่ยลากมาทับให้คุมตรงตามหัวข้อที่เรากำหนดนะครับ เนื้อหาก็มาทับเนื้อหา นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ว่างตรงด้าน ซ้ายมือ ผมอาจจะเอารูปภาพจากภายนอกเข้ามานะครับ ผมจะ คลิกที่ปุ่ม Import เข้ามานะ ผมจะเข้าไปหาไฟล์รูปภาพนะครับ อันนี้อาจจะต้อง ทำการเตรียมไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ลองเลือกสักรูปหนึ่ง สมมติว่าผมใช้รูปนี้นะครับ เสร็จแล้วนี่คือส่วนในการตั้งค่าเมนูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยติดตามในส่วนของการใส่ข้อมูลแต่ละส่วนไปนะครับ